สวัสดีครับ ที่นี่บ้านประดู ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ จะอยู่ฝั่ง เส้นสี่แยกไฟแดงบุรีรัมย์มาทางไทยวัสดุนะครับ ติดตัวเมืองบุรีรัมย์ครับไม่ไกลไม่ไกลนะครับให้ดูสภาพนะครับวันนี้งานช้างเลยนะครับ สภาพพื้นที่สุดยอด <laughs> เดินเท้าไม่ได้นะครับ งานนี้ อันนี้การติดตั้งค่อนข้างจะล่าช้ามากนะครับเพราะว่าสภาพพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับฝนไม่ตกมานานแล้วนะเพิ่งมาตกอีก 2-3 วันนี้แหละครับ ตู้เบสก็เต็มพื้นที่เลย นะครับอันนี้ลงได้จอ 18 เมตรนะครับ จอกลาง นะฮะ ตกทั้งวันทั้งคืนแล้วครับตกแต่เมื่อวานแล้วฝน วันนี้น้ำ ตามทุ่งแถวบ้านเราวันนี้มีน้ำแล้วนะครับ มีน้ำมีปลาให้จับแล้วนะครับ ช่วงนี้ สภาพพื้นที่สุดยอดมาก โอ้ นะฮะทีมงานเดินเท้าอย่างเดียวครับเท้าเปล่า ไม้ราบก็เยอะนะครับ <laughs> ใส่รองเท้าเดินก็ไม่ได้ เนี่ยดูสภาพแล้ว ตู้ลำโพงต้อง ขอ รถไถนะครับ จากเจ้าภาพอำนวยความสะดวกให้นะครับ ในการขนย้ายตู้ลำโพงต้องกราบขอบคุณท่านเจ้าภาพมากๆนะครับ ที่เตรียมรถไว้ให้นะครับ พี่ปื๊ดโซโล่นะครับโซโล่รถไถต่อนะครับ โชเฟอร์ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ นี่ฮะ ทุลักทุเลมากครับวันนี้ เมื่อกี้ฝนก็ตกนะครับ ก็ติดตั้งท่ามกลางสายฝนเลยเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นะครับฝน ทรหดมากครับวันนี้ <laughs> งานช้างงานช้าง โอ้โหโห เค <laughs> เนี่ยนะครับถอยเข้าถอยออกนะครับ วันนี้ตู้ยืนนะครับ ทำไมต้องตั้งตู้ยืนนะครับนี่ จากพื้นที่นะครับฝั่งนู้นจะเป็นกำแพง เนี่ยครับ ถ้าเน้นเสียงแนวกว้างนะครับเน้นเสียงแนวกว้างออกข้างก็จะวางตู้นอนนะครับ ถ้ากรณีอย่างนี้ครับ คล้ายๆที่บางปูนะครับก็คือด้านข้างจะเป็นตึกนะครับคือไม่เน้นผลด้านข้างนะครับนี่คือทางนี้ทางกำแพงครับถ้าตั้งตู้ยืนเสียงจะพุ่งนะพุ่งเป็นแนวตรงนะครับ คือ บริเวณด้านหน้านะครับหวังผลได้เลยนะครับ จะกระแทกเลยนะครับ ถ้าเป็นตู้ยืนนะครับแล้วก็มันง่ายต่อ การติดตั้งด้วยนะครับเพราะว่า เราแบกเข้ามานะครับถ้าตู้4ชั้นนั้นจะยกยากนะครับถ้าตู้ยืนแค่2ชั้นนะครับวางตั้งวางตั้งจะทำงานให้งานเราเร็วขึ้นนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าพื้นที่กว้างๆอย่างสนามบอลก็จะวางแนวนอนนะครับเสียงจะคลุมพื้นที่กว้างนะครับ ถ้าพื้นที่แคบๆอย่างนี้นะครับตู้ยืนนะครับ หวังผลเนี่ยคนเพราะว่ามองแล้วครับทิศทางคนจะยืน ข้างหน้านะครับเนี่ยครับจะยืนแนว คอนกรีตนะครับจะลงมาข้างล่างไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีแต่โคลน เขตบุรีรัมย์ไม่ค่อยมีนักดิ้นนะครับ ส่วนมากเขตบุรีรัมย์เขาจะ นั่งชม ภาพยนตร์อย่างเดียวนักดิ้นจะมีน้อยนะครับ รถไถเล็กขึ้นถนัดตาเลยนะครับ โชเฟอร์ขึ้นรถไถเล็กคันเล็กเลย <laughs> อันนี้ที่ ถ้าจะเอาให้ดีนะครับเอาให้พอเหมาะก็คือจอ14ครับแต่ว่า วันนี้ลง จอ18นะครับจอ18เมตรจอกลาง เต็มพื้นที่เลยนะเพราะว่า ราคาจ้าง <laughs> สูงด้วยนะครับก็เลย ลงจอ14ดูมันเล็กไปนะครับก็เลยจัดจอ18ให้เจ้าภาพนะครับ อยากจะใส่จอใหญ่ให้นะครับแต่ว่าพื้นที่มันไม่อำนวยนะครับได้แค่นี้ ก็จัดเต็มตามพื้นที่ครับ วันนี้อาจจะติดตั้งช้าหน่อยนะครับเพราะว่า สภาพพื้นที่ไม่อำนวยเลย เนี่ยฮะดู เท้าเปล่านะครับแล้วต้นไม้ราบก็เยอะ ต้นไม้ราบเต็มพื้นที่เลย เวลาเดินก็ทิ่มขา ทรหดมากงานนี้ นะฮะ อย่าลืมนะครับวันที่21 กันยานี้ พบกันแน่นอนนะครับไม่มีเลื่อนนะครับ
แต่พูดถึงนะผมว่าการสร้างความสุขให้คนนะมันมีความสุขนะมันก็ไม่เหนื่อยนะมันก็ใช่ไหมล่ะ
พัทยานะครับห้วยใหญ่พัทยา
เรามองเห็นคนที่เขามีความหวังเขารอ
เดี๋ยวจะเดินทางไปตั้งแต่20นะครับ
มันก็ไปเรื่อย
20แต่เช้าแล้ว
เพราะว่าเราสร้างความสุขให้เขา ได้ดาราเนี่ย ไปไหนเขาก็
นะครับเต็มพื้นที่18 เมตร
จะกินจานเดียวเอง เดี๋ยวนี้ไปกินข้าว
บ้านเจ้าภาพจะอยู่ฝั่งนี้นะครับจะเป็นงานเกษียณอายุราชการนะครับ
มีน้อยพวกมาเต้นไอ้แถวโคลนอะไรนี่ แฟนคลับเยอะนะ แฟนคลับตามมาเยอะนะ
ร้านลง มีตู้ลำโพงติดกำแพงเลยนะครับ ครับ ติดกำแพงเลยนะครับนี่ครับลงไม่ครบนะครับ20 ใบนะครับ ติดกำแพงทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นติดลวดเลยนะติดรั้วนะครับ เต็มพื้นที่จริงๆ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมมาชมกัน ที่นี่บุรีรัมย์นะครับ ฝนเมื่อคืนนะครับเมื่อวานตกทั้งวันแล้วก็ตอนติดตั้งเมื่อกี้ก็ตกมาชุดใหญ่ อันนี้หยุดแล้วนะครับ เละเทะเลยครับเละเทะ สุดยอดทีมงานสู้ๆครับขอบคุณครับ ใช่ จอ18 เมตรนะครับ จอกลาง18 เมตรนะครับถ้าเทียบกับพื้นที่ จะดูใหญ่มากนะครับเพราะว่าเจอพื้นที่แคบ ตอนเย็น แมงจีซอน <laughs> น่าจะออกมาครับวันนี้ อย่าลืมนะครับ21 กันยาเจอกัน พัทยา วันนี้ทรหดกันมากนะครับวันนี้ สู้ๆครับขอบคุณครับเอกชัยกิมลีสมนึกมีสิทธิ์ ปิติ ปะแวะเลยบาทปะแวะ เทียบกับ ทักทายมีสิทธิ์ทักทายครับผม นะครับรถไถได้รับความอนุเคราะห์ของท่านเจ้าภาพนะครับ ถ้าไม่ได้รถไถคันนี้โอ้โหงานไม่รู้จะเป็นยังไง จัดเต็มครับเครื่องเสียงระบบไฟจัดเต็มครับ พื้นที่จะแฉะแค่ไหนก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีกักนะไม่มีกักนะครับ มาแล้ว จัดเต็มให้ตลอดนะครับ ไม่ใช่อุปสรรคครับนะ ขอบคุณทุกท่านครับ ซอยที่ไหนบ้านประดูอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ใกล้บ้านผมเลยตอนนี้ <laughs> บล็อกเลย อ๋อครับผม เละเทะเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวค่อย ติดตามชม กันใหม่ครับขอบคุณทุกท่านครับ